ทำงานจน ได้แอดมิด แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เอนิสจะหมดแล้ว ค่ะ เช้าและเย็น หมดพอดีเลย เอนิสนะคะ เป็นครีมออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยเรื่องสิวเรื่องฝ้านะคะ ใครที่มีสิวเป็นฝ้าหน้าแพ้สารติดสารนะคะ ใช้เอนิสเลยตัวเดียวจบเช้าเย็นนะคะ ช่วยเรื่องสิวฝ้าหน้าใส นะคะ เอาก็ทาไป หน้าก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้หน้าแบบนี้เลย นะคะ ใครอยากได้คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ ทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลย